รู้หรือไม่ว่าการล้างรถอย่างถูกวิธีจะทำให้รถสวยใหม่ไปนานๆนะคะ การล้างรถที่ผิดวิธีจะทำให้เกิดรอยขนแมวต่างๆนะคะ รถหมองนะ โดยเฉพาะรถที่สีเข้มๆนะคะ จะเห็นชัดมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะคะ ว่าการล้างรถอย่างถูกวิธีทำยังไงบ้างนะ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้ล้างรถตัวเองที่บ้านนะคะ อย่างของที่ร้านก็จะทำการ pre-wash ก่อนนะคะ ด้วย snow foam นะ ตัวโฟมก็จะมีน้ำหนัก ดึงคราบ ดึงโคลนต่างๆ ลงมาที่พื้นก่อนนะคะ ระหว่างที่รอน้ำยา pre-wash ทำงานนะคะ ทางร้านก็จะทำการไล่ล้างล้อนะคะ ทีละล้อไปเรื่อยๆนะ พอล้อเป็นบริเวณที่มีสิ่งสกปรกเยอะที่สุดนะคะ ใช้ฟองน้ำล้างรถควบคู่กับแชมพูล้างรถนะคะ ก็ที่ร้านก็จะใช้แชมพูล้างรถที่มีค่า pH เป็นกลางหรือ pH เป็น 7 นะ ระบบน้ำ2ถังร่วมด้วยในการล้างนะคะ 1 ถังก็เป็นถังที่ใส่แชมพูสะอาด อีก 1 ถังก็จะเอาไว้ล้างฟองน้ำ ใต้ถังก็จะมีกิจกาดนะคะ กรองพวกเศษตะกอนต่างๆ จากการล้างรถนะ ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลดโอกาสการเกิดรอยให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำแรงดันในการชะคราบแชมพูออก แล้วก็เช็ดแห้งด้วยผ้าผืนใหญ่ๆ แล้วก็ลูดกันแบบนี้นะ ไม่ให้มันเสียดสีเยอะ ไม่ให้โอกาสเกิดรอยได้ง่ายนะคะ คราบน้ำตามซอกต่างๆ ก็ใช้ปืนลมในการเป่าไล่นะคะ ก็ถ้าอยากให้ทางร้านทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะ เรื่องการดูแลรถนะคะ ก็ฝากทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ทางร้านก็ยินดีจะให้คำแนะนำนะคะ ก็ถือว่าแชร์กันนะ และถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ